งั้นขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับเลยดีกว่านะคะคุณหนึ่งสรัญ ลิ้มสวัสดิ์วงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะขออนุญาตเรียกพี่หนึ่งนะคะโอ้โห
สวัสดีครับ ครับผมครับ
วัยรุ่นนะคะวัยรุ่นที่ใจสุดๆไปเลยพี่หนึ่งของเรานะคะ จริงๆขอออกตัวนิดนึงที่บ้านแพรวเนี่ยเป็นนักวิ่งเหมือนกัน
อ่าฮะฮะ
นักวิ่งในที่นี้อาจจะแบบไม่ได้วิ่งเพจดีเพจเก่งมาก
ครับผม
แต่เป็นกิจกรรมที่คนในครอบครัวเนี่ยร่วมทำกันแล้วรู้สึกว่ามันเปลี่ยนชีวิตพี่หนึ่งรู้สึกการวิ่งมันเปลี่ยนชีวิตจริงๆไหมคะ
ครับ ครับ เปลี่ยนมากๆครับเปลี่ยนแบบ
ค่ะ
totally เลยนะครับแล้วก็มันเป็นกิจกรรมที่เราทำร่วมกับครอบครัวเราได้นะครับ
ค่ะ เนาะ
ฮะ
เหมือนแบบว่าก็ชวนกันไปใครวิ่งไหว5โลก็เอา
ใช่ ใช่ใช่
3โลก็เอา
ครับ
นะแต่มันทำให้เราได้ไปด้วยกันก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของการวิ่งว่าเปลี่ยนชีวิตอย่างไรแพรขออนุญาตย้อนกลับไปในช่วงที่ป่วยตอนนั้นกี่ปีแล้วคะ
ครับ ฮะ ฮะ 13 ปีแล้วครับตอนนั้นอายุประมาณ33ครับ
ค่ะ อืม
ก็
อุ๊ยเท่ากันเลยตอนนั้นกับแพรวตอนนี้
ฮะคือตอนนั้น 33เนี่ยเรารู้สึกว่าเรา
ค่ะ
กำลังมีไฟในการทำงาน
แล้วแบบยัง fit and firm เนาะ
ใช่แล้วเราก็ ดูแลสุขภาพดีเราไม่ได้เป็นคนปาร์ตี้หนักเราแค่
ค่ะ
ทานข้าวแล้วก็ออกไปโซเชียลบ้างนะครับแล้วก็ทำงานแล้วก็ทานดีออกกำลังกายบ้างนะครับแต่
ค่ะ
อยู่มาวันหนึ่งก็ไอเป็นเลือด นะครับ วันแรกเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอาจจะไม่เป็นไรแต่พอมัน
มันเยอะไหมคะครั้งแรกที่ออกมา
ก็ทีละนิดๆประมาณเหรียญ5อย่างเงี้ยครับ
ประมาณเหรียญ 5 ค่ะ
ก็ฮะแต่มันพอมันออกทุกวันทุกวันมันก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันน่าจะพบคุณหมอ
ค่ะ
นะครับก็ พบไปโรงพยาบาลจุฬาไปพบคุณหมอฉันชายนะครับท่านก็เอ็กซเรย์ปอดให้แล้วก็เห็นเป็นคราบลางๆที่ปอดนะครับก็ ยังไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรอาจจะเป็นเชื้อโรคได้ที่ปอดหรืออะไรเงี้ยก็ทำการ ตรวจหาว่าตกลงแล้วเราเป็นโรคอะไรก็ทำ biopsy ก็คือการเจาะเอาเข
เอาชิ้นเหมือน็เอาชิ้นเนื้อมาตรวจอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
มเจาะเข้าไป ฮะ จิ้มเข้าไปเพื่อไปเอาชิ้นเนื้อเนี่ยออกมาตรวจฮะ จิ้มเข้าไปปุ๊บเอาออกมาตรวจปรากฏว่าที่ชิ้นเนื้อที่ออกมาเล็กเกินไป
อ่า
ไม่ทราบผลอีกฮะ เรื่องที่วุ่นวายใจที่สุดก็คือระหว่าง2 อาทิตย์ที่เรากำลังค้นหาว่าเราเป็นอะไรเนี่ย ไม่รู้สักทีว่าเราเป็นอะไรเนี่ยมันกังวล
ค่ะ
นะครับสุด
ซึ่งขอโทษค่ะช่วงนั้นยังไอเป็นเลือดอยู่ด้วยไหม
ยังไอตลอด
ไอตลอด
ฮะไอตลอดฮะ
แล้วบางครั้งก็จะมีเลือดออกมา
ใช่ครับ
มันก็ค่อนข้างกังวลใจ
ฮะ ฮะฮะ
ค่ะ
ใช้เวลา2 อาทิตย์ในการตรวจหานะครับไบออปซี่ก็ไม่สามารถตรวจได้ก็ทำการผ่าที่ปอดนะฮะก็เจอก้อนเนื้อ ก็สามารถเอาชิ้นเนื้อเนี่ยไปตรวจได้แต่ก็ยังไม่ได้ตัดออกหรือว่าอะไรเพราะว่าคุณหมออยากจะทำการ
ค่ะ
แน่ชัดก่อนว่ามันคือชนิดไหน
อืม
นะครับก็หลังจากนั้นอันหนึ่งอาทิตย์ผลก็ออกนะครับ
ค่ะ
จำได้เลยก็นั่งรถไปกับภรรยาไปหาหมอ หมอก็ พูดให้ฟังว่า ผลตรวจชิ้นเนื้อออกแล้วตกลงว่าเป็นมะเร็ง ต่อมน้ำเหลือง
วินาทีนั้นที่บอกว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองใจเราเป็นยังไงบ้างหรือจริงๆเราเตรียมใจนิดนึงไหมคะ
จริงๆสองอาทิตย์นี้มันก็
มันก็กลัวๆเนาะ
กึ่งมาแล้วครับแต่เราก็รู้สึกเซ็งๆว่าเฮ้ยเราอายุ33แล้วเราดูแลร่างกายดีพอสมควรน่ะ
ค่ะ คือเราก็ไม่ได้ไปใช้ชีวิตเสี่ยงแบบโอ้โหทุกวันอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่ ผม ไม่สูบบุหรี่
อ่า
แล้วก็ทานเหล้าน้อยมากทานแค่สังสรรค์กับเพื่อนฝูงนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันไม่มีสุ่มเสี่ยงอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ
เราก็เลยแบบ มันเป็นความรู้สึกแบบ เหมือนตกเหวนิดๆแต่ก็เซ็งๆว่าอ้าวแล้วเราจะทำยังไงอะไรเงี้ย แต่ก็ คิดว่าเฮ้ย ภรรยารู้ละเรารู้ละลูกเรายังไม่รู้เลยลูกยังเด็กมาก ลูกแฝด3คนยังเด็กมากภรรยาท้องด้วย แล้วแม่เราอีกแม่เราซึ่งมีอายุแล้วอายุเริ่มมากแล้วแล้วเราจะบอกแม่เราว่ายังไง
ค่ะ เดี๋ยวนะแสดงว่าตอนนั้นความรู้สึกมันถาโถมเข้ามาหมดเลย
โอ้มันเราจะบอกทุกคนว่ายังไงเราจะปิดเหรอเรามันปิดไม่ได้ครับเรื่องอย่างเงี้ยครับ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ฮะ เราก็กังวลแล้วเราก็กลับบ้านไป คุณหมอก็บอกว่าตกลงเดี๋ยวจะทำการนัดให้พบคุณหมออีกท่านหนึ่งนะครับเพื่อเตรียมการรักษาระหว่างนี้ก็กลับบ้านไปก่อน
ค่ะ
เราก็ ระหว่างนั้นน่ะทางการแพทย์เราก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราต้องพบคุณหมออีกท่านหนึ่งทำการเตรียมการรักษานู่นนี่นั่น1 2 3 4ระหว่างนี้เราคงจะต้อง จัดการเรื่องที่บ้านเราเรื่องของใจเรานะครับก็เลย ภายในคืนนั้นน่ะก็คิดว่า เดินเข้าไปบอกแม่แล้วว่า สรุปว่าเราเป็น มะเร็งนะต่อมน้ำเหลืองแล้วก็คุณหมอบอกรักษาได้ นะครับ
คือตอนนั้นคุณหมอบอกแล้วว่าเป็นระยะที่เป็นเหมือนเริ่มต้นถูกไหมคะ
ยังไม่ทราบแน่ชัดเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปทำการเจาะไขสันหลังเวลาตรวจ
เขาคุณหมอ อืม
stage ของมะเร็งเนี่ยถ้ามันแพร่กระจายก็จะเป็น stage เยอะขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็ต้อง ยังไม่ได้บอกว่า ระยะ1 2 3 4อะไรอย่างนี้ฮะแต่ก็
ท่านก็กังวลสุดเลยถ้าอย่างนั้น
กังวล จนเรากังวลว่าแบบเฮ้ย ถ้าแม่เรากังวลแล้วลูกเรากังวล แล้วครอบครัวเรากังวลนะเฮ้ยมันไม่ใช่ละ
ค่ะ
ก็เลยตั้งต้นตั้งหลักได้นะครับว่า ก่อนที่จะให้คนอื่นมาให้กำลังใจเราอะเราต้องให้กำลังใจคนที่บ้านเราด้วย เพื่อให้เขารู้สึกว่าเฮ้ย ต่างคนต่างส่งกำลังใจที่ดีอะช่วยเหลือกันน่ะแล้วก็
ค่ะ
เราไม่ได้กังวลนะแม่ผมไม่ได้กังวลอะไรเลยลูกเราพ่อไม่ได้เป็นไรไม่ต้องกังวล เดี๋ยวหมอเขารักษาเราก็พูดเท่านี้เลยว่าปล่อยหน้าที่ทุกอย่าง
อืม
ในการรักษาเป็นของคุณหมอ
ค่ะ
เราแค่ทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเราแค่ทำหน้าที่ของคนไข้ให้ดีแล้วก็เราก็ มีกำลังใจที่ดีต่อกันฮะเท่านั้นเลย
ค่ะ กำลังจะถามเรื่องของกำลังใจพอดีเลยเพราะว่าอย่างที่หลายท่านทราบกันว่าจริงๆเวลาเรารับทราบว่าเราเป็นผู้ป่วยแล้วเนี่ย บางทีเรื่องของใจ มันไปมากกว่าร่างกายอีก เพราะฉะนั้นเลยอยากรู้ว่าคุณหนึ่งมีเทคนิคยังไงที่จะ อันนี้ไม่เอาคนรอบข้างเลยนะเอาตัวเราอะเราทำยังไงให้เราแบบดึงตัวเองขึ้นมาว่าเฮ้ย จะมาเครียดจะมากลัวอย่างนี้มันไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราดึงตัวเองยังไง
ก็จริงๆผมคิดถึงแม่คิดถึงครอบครัวเป็นหลักนะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราป่วยอ่ะ
ค่ะ
ผมตัดสินใจบอกเลยว่าบอกว่าให้ดูแลผมเหมือนผมเป็นไม่ใช่คนป่วย
อ่า
เราไม่มีคนป่วยอยู่ในบ้านอย่าคิดว่าผมเป็นคนป่วยโรคมะเร็งอยู่ในบ้านถ้าอย่างนั้นนะทุกคนในบ้านเนี่ยจะป่วยหมดเลย
มันจะห่อเหี่ยวตามกันไป
มันป่วยทุกคนป่วยหมดเลยเพราะว่าทุกคนต้องแบบ ไปเจอเขาจะไปทำหน้ายังไงจะพูดจะปลอบใจยังไงหรืออะไรเงี้ยเราไม่ทำอย่างนี้กันเราก็ดูแลกันอย่างปกติฮะ
ค่ะ ค่ะทีนี้พอเข้าสู่กระบวนการรักษา มันหนักหนายังไงบ้างอยากให้แชร์นิดนึงค่ะแล้วเราทำยังไงบ้าง
ก็ถ้ากระบวนการรักษาก็คือ อย่างที่ตะกี้ตรวจก็คือเราก็ต้องไปทำการเจาะไขสันหลังอะไรเงี้ยนะครับว่ามัน
ไขสันหลัง ว่ามีระยะไหน
staging เนี่ยมันไประยะไหนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำ PET-CT คือสแกนทั้งล่างเลยว่ามันมีจุดไหนบ้างก็ปรากฏว่าเจอก้อนเท่าไข่ห่านอยู่ตรงขั้วปอดนะครับก็คุณหมอธานินก็ให้ยา plan ที่จะให้ยา คีโมแต่ว่าเป็นคีโมที่ เฉพาะเจาะจงกับ ชนิดนี้ชนิดนี้คือ non-Hodgkin นะครับก็ ใช้ยาที่ชื่อว่า R-EPOCH นะครับเป็นยาที่ ครั้งแรกเนี่ยที่ให้ที่เส้นเลือดฝั่งนี้นะครับที่เจาะเข้าไป
ค่ะ
ด้วยเข็มน้ำเกลือนะครับแล้วก็ พุ่งตรงมาที่ ให้ยาเนี่ยไหลตามเส้นเลือดเนี่ยไปที่ขั้วปอดนะครับแต่ปรากฏว่าการให้ครั้งแรกเนี่ยยาเนี่ยมันค่อนข้างแรง แล้วก็การให้ครั้งแรกเนี่ยมันทำให้ ผิวเส้นเลือดด้านนี้เสีย
อ
นะครับคุณหมอก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนั้นเราควรจะผ่าตรง
ืม
ตรงไหปลาร้าตรงนี้เลยแล้วใส่เป็น port
อ๋อใส่ port เข้าไป
ใส่ port นะครับแล้วก็เอาสายยางคล้ายๆสายยางเส้นเลือดสีขาวๆยาวประมาณฟุตหนึ่งแหย่ลงไปจ่อที่ก้อนมะเร็งเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ ให้ยาอยู่2ครั้งนะครับ ก็จับไปคุณหมอก็จับส่งไปทำ PET CT scan อีกครั้งหนึ่งปรากฏจากไข่ห่านก็เล็กลงนะครับเล็กลงเกือบยังไม่ถึงครึ่งเล็กลงสัก 30% ก็แปลว่ามันตอบสนองต่อยาดีมากนะฮะก็เลย
ตอบสนอง ค่ะ
คุณหมอก็บอกว่างั้นถ้างั้นเนี่ยเอาสัก6ครั้งทั้งหมด ก็น่าจะเรียบร้อยถ้า6ครั้งแล้วทำ PET CT อีกครั้งหนึ่งถ้าไม่มีอะไรแล้วก็จบแต่ถ้ามีก็อาจจะฉายแสงต่อนะครับระหว่างนั้นมันก็
ค่ะ
ทำมา2ครั้งแล้วอ่ะมันก็ คือ ทำครั้งแรกเนี่ย R-EPOCH เนี่ยมันเป็นยาที่ต้องให้5วันต่อเนื่องต้องอยู่โรงพยาบาล5วันแล้วก็ ลุกไปไหนไม่ได้เลยเพราะต้องมันมีสาย เคมีเนี่ยติดอยู่ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
ให้ครั้งแรกนี่รู้สึกดีมากเพราะว่า เราไม่รู้สึกอะไรเลยเรากลับบ้านเราอยู่บอกเฮ้ยนี่เราให้ยาแล้วเหรอทำไมเรายังบอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลย แต่พยาบาลก็บอกว่าจริงๆคือยามันแรงถึงขนาดว่าถ้าภรรยาท้องเนี่ย ต้องไม่อยู่ด้วยกัน คือกลับบ้านนี่ต้องห้ามนอนห้ามเจอกันเพราะว่ายามันสามารถออกจากตัวเราเนี่ยไป
อ๋อ คือสามารถ
อาจจะมีผลกับเด็กในครรภ์
ระเหยได้ออกไป
ฮะ
แต่เราไม่ยังไม่เป็นอะไร
เราไม่รู้สึกอะไร
เราก็ค่อนข้างย่ามใจตอนนั้น
เราไม่รู้สึกอะไรพอเรากลับบ้านได้2วันเรานอนที่คือเราอ่านหนังสือมาตลอดว่าเฮ้ยให้เคมีบำบัดนี่มันต้องโดน ผมร่วงอะไรเงี้ยนะครับ
<laughs> เบื่ออาหาร
เบื่ออาหารแบบนู่นนี่นั่น
เราไม่เป็น
ไม่มีเลย จนวันที่3ลุกตื่นนอนขึ้นมานี่
ค่ะ
หมอนนี่เต็มไปด้วยผม
อ่า
ก็เริ่มร่วงนะครับแล้วก็ อาหารก็จริงๆก็เหม็นอาหารจริงๆทานไม่ลงน้ำหนักก็เหลือสัก40กว่าเอง นะครับ
จากเท่าไหร่นะคะ
จาก 60กว่า
20
ฮะ
สูงเท่านี้ตัวเท่านี้ขอโทษตอนนี้หนักเท่าไหร่คะขออนุญาต
40 กว่าคือ ตอนนี้หนัก65ครับ
40กว่า
ฮะ
โอ้ my god ค่ะ
ฮะก็ ครบครับมาครบก็คือเล็บเนี่ยเป็นเล็บดำๆ
อือหือ
นะครับ แล้วก็การหายใจก็เหม็นแบบเป็นกลิ่นเคมีครับ
ค่ะ
นะฮะก็เป็น ครบทุกอย่างตามที่หนังสือบอกตามที่พยาบาลบอกนะฮะแต่เราก็
อืม ค่ะ
ก็ เตรียมใจไว้แล้วเนาะเตรียมใจก็คือเราก็ตัดผมรอแล้วล่ะแต่จริงๆไม่ต้องตัดเลย <laughs> ใช่
เดี๋ยวมันร่วงเอง
ร่วงหมดเลยคิ้วเคิร์ฟไปหมด
ค่ะ
ฮะ
แต่ทีนี้พี่หนึ่งให้กำลังใจตัวเองยังไง ในช่วงที่เหม็นอาหารในช่วงที่เราผมร่วงในช่วงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยอะอาการข้างเคียงมันมาแล้วจริงๆเพราะฉะนั้นมันน่าจะมีความทุกข์ใจในร่างกายแล้วก็จิตใจเราฮึบขึ้นมาเราให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างคะ
ผมรู้สึกจริงๆผมมองกลับกันเลยผมรู้สึกว่า ผมโชคดีที่ผมมาเจอหมอเร็ว
อืม
ผมพลิกเลยว่าเฮ้ยเราโชคดีมากที่เราเจอหมอเร็วสองคือ การรักษาที่พอมันเกิดอาการอย่างเงี้ยแปลว่า มัน
ตอบสนองนะ
ตอบสนองมันกำลังต่อสู้กันอย่างรุนแรงเลยอะกับรู้สึกแบบนี้
ค่ะ อ่า
ฮะ แล้วเราก็ถามคุณหมอว่าแล้ว เราควรจะทำยังไงในการ ช่วยร่างกายเรานะครับคุณหมอก็บอกว่า ก็จริงๆคืออาหารกับการพักผ่อนในช่วงนี้เพราะว่าการเดินออกไปข้างนอกหรือการไป มันเสี่ยงต่อการติดเชื้อนะครับผู้ที่รักษาพวกนี้ เสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากที่สุดคือการติดเชื้อในกระแสเลือดนะฮะก็คือการได้รับอาหารหรือได้รับเชื้อจากอาหารหรือจากอากาศต่างๆฮะ
เพราะว่าร่างกายเราอยู่ในช่วงที่อ่อนแอเม็ดเลือดขาวน้อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการติดเชื้อมากกว่า
ใช่ครับ ฮะ
แพรทราบมาว่าจริงๆเนี่ยพี่หนึ่งทำงานด้วยคือหมายถึงว่าในช่วงของคีโมทั้งหมด6ครั้งใช่ไหมคะ
ฮะประมาณ6 เดือน6 ครั้ง
ก็ทำงานแต่เพียงแต่ว่าอาจจะลด
ทำงาน
เวลาการทำงานเหมือนเดิม
คือ
มันยังไงมันไหวหรอ
อย่างที่ผมบอกว่า ผมก็บอกครอบครัวว่า
ทรีตเราปกติ
ทรีตเราปกติทำเหมือนเราปกติ แล้วการที่ผมได้ตื่นขึ้นมาอาบน้ำแล้วขับรถไปที่ทำงานเนี่ย มันทำให้ที่บ้านเขารู้สึกว่าเฮ้ยเราปกติแล้วมันการที่เราตื่นมาแล้วเรามีเป้าหมายที่จะไปทำงานเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ย
happy เนาะ
มีแรงที่จะไปผมกลับรู้สึกว่าถ้าเราต้องอยู่บ้านทุกวันแล้วจมอยู่บนเตียง
ค่ะ
น้ำไม่อาบก็แล้วกันเพราะว่าไม่ได้ไปไหนหรืออะไรเงี้ยมันจะยิ่งทำให้เรา ถอยลงถอยลงฮะ
เพราะฉะนั้นการหา activity ทำหรือถ้ามีงานก็ไปทำเท่าที่ไหว
ฮะ แต่จริงๆผมทำแค่วันหนึ่งชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็มันอยู่ในการดูแลของ
ใช่ไหม อ๋อโอเค
คือคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะฮะ
ค่ะ
ผมทำงานคนเดียวในห้องใครจะเจอผมนี่ต้องเจอหน้าห้องอะไรเงี้ย
อืม
การทานอาหารจะต้องทานแบบ
แยกอย่างเงี้ยเหรอ
คลีนมากๆแยกของเราเลยอุ่นร้อนตลอดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ฮะ
คือหมายถึงว่าเราก็พยายามออกไปทำโน่นทำนี่ให้มีอะไรทำให้ไม่ฟุ้งซ่านแต่
ใช่ ใช่ ใช่
เราก็เคร่งครัดในสิ่งที่เขาห้าม
ใช่ครับใช่เลยใช่เลย
คือสองอย่างนี้ไม่เหมือนกันนะมันก็ต้องเคร่งครัดในจุดที่คุณหมอให้ทำ
ใช่เลยไม่เคยหลุดพวกที่หมอบอกว่าอย่านะอย่านะอย่างนี้เลยฮะ
ค่ะ ค่ะโอเค สุดท้ายไม่ใช่สุดท้ายหมายถึงว่ามาเข้าสู่เรื่องที่แพรวอยากรู้และอยากจะให้แชร์กับทุกท่านมากเรื่องของการวิ่งเราพาตัวเองมารู้จักการวิ่งได้ยังไงบ้างแล้วเริ่มวิ่งตั้งแต่ช่วงไหนคะช่วงทำคีโมเสร็จแล้วหรือยังไง
ก็หลังจากคีโมเสร็จแล้วเนี่ยสักเดือนหนึ่งคุณหมอก็ส่งไปเช็ค
ค่ะ
คุณหมอก็บอกโอเคงั้นจบแล้วจากไข่อาหารมันตอนนี้มันเหลือแค่เล็กๆเหมือน ลูกเกด เหี่ยวๆแต่มันไม่ฟีบไปไหนแล้วมันไม่ได้แตกสลายไปไหนมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นเนื้อตายอ่ะ
ค่ะแต่ก็ไม่ต้องไปทำอะไร
ไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องตัดไม่ต้องอะไรแต่คุณหมอก็บอกว่า คนที่เป็นมะเร็งแล้วรักษาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับมาภายใน5เดือนไอ้5 ปีแต่ถ้า5ปีพ้นก็แปลว่า
5 ปี
ชานที่เรียกว่าหาย ก็จะมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นกิจกรรมที่จะแนะนำให้ทำตอนนี้ก็คือ ค่อยๆออกกำลังกายสร้างภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
นะฮะ
ถามนิดนึงได้ไหมพี่หนึ่งก่อนหน้าที่จะป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยเราออกกำลังกายบ้างไหมคะ
อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละ1ชั่วโมงฮะ
ถ้าตามกระทรวงสาธารณสุขแนะนำคือไม่พอ
ไม่พอ
ต้องสัก 3-5 วัน 150 ชั่วโมง
ไม่พอใช่ใช่ใช่ฮะ
ไม่ได้ใกล้เคียงเลย
ฮะวันแต่ตอนนั้นอายุ33นี่เราก็รู้สึกเพียงพอมากเลย
ค่ะเข้าใจเพราะเราคิดว่าเอ้ยมันก็พอแล้วนะเรายุ่งจะตาย
ใช่แต่จริงๆมันน้อยมากครับน้อยมาก
ค่ะโอเคแล้วพอเรามาเริ่มจับการวิ่งได้ยังไงนะคะ
ฮะ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราตอนนั้นเราพยายามออกกำลังกายหลายอย่าง
ค่ะ
อยากจะหาวิธีไหนที่เราชอบและสนุก enjoy นะครับก็มาจบลงที่วิ่งว่าวิ่งเนี่ยมันสะดวกเวลาเราเดินทางไปต่างจังหวัดไปที่ไหนก็ตามเนี่ยตอนเช้าเราก็สามารถตื่นออกไปวิ่งแล้วการวิ่งมันก็ทำให้เรา ค้นพบเส้นทางหรือค้นพบวิถีของเมืองอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยชอบนะฮะก็เลย
ค่ะ วิ่งรูทไหนบ้างอะคะ
ถ้าหลักๆเลยก็วิ่งสวนลุม
อ่าโอเค
ฮะแต่ถ้า บางอาทิตย์ก็วิ่ง city run
อื
วิ่งเนาะวิ่งในเมืองวิ่งชมเมืองชมวัดชมอะไรเงี้ยครับฮะ
ม
จากการวิ่งเงี้ยมันก็เลย พี่นงก็เลยบอกว่าเฮ้ยลองไปวิ่ง งานไหม มินิมาราธอนมินิมาราธอนคือระยะ 10.5 กิโลบอกไปสิครับพี่เป็นงานกรุงเทพมาราธอนนะครับก็พี่นงบอกเฮ้ยมันเป็นกรุงเทพมาราธอนเลยยังไงก็ต้องวิ่งก็ลองดูฮะเราก็ไปวิ่ง10
ค่ะ
โลเราวิ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ เราวิ่งได้ 7-8 โลเราก็เดินแล้วอะแต่เราเห็นคนผู้หญิงเห็นคนมีอายุอะไรเงี้ยเขาวิ่งแซงเรา เราวิ่งไม่ไหวเราก็เดิน
แล้วก็ฮึกเหิม
เราก็รู้สึกว่า เราอยากฮึกเหิมแต่เราฮึกเหิมไม่ไหวครับเราก็
ค่ะ
เออเดี๋ยวเราต้องกลับไปซ้อม เราต้องวิ่งตามพวกนี้ให้ได้แล้วเราต้องแซงเขาให้ได้
อืม ค่ะ
พี่นงเขาบอกว่าก็เนี่ยคือเหตุผลที่ทำไมถึงอยากให้มางานวิ่งเพราะอยากให้มาเจอ
อ๋อ
อะไรแบบนี้ครับ
บางทีมันไม่ใช่แค่เรื่องของการไปวิ่งครั้งเดียวแต่มันเป็นเหมือนแรงบันดาลใจที่ทำให้เราไปวิ่งต่อ
อ่า ใช่ ใช่
เพราะเคยสงสัยเหมือนกันว่าคนเราวิ่งมาราธอนมันวิ่งแค่วันเดียวมันจะสุขภาพดีได้ไงไม่ใช่
ใช่ ฮะ ฮะ ฮะไม่ใช่ครับไม่ใช่
มันซ้อมเยอะมาก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ กว่าที่จะเริ่มไปถึงจุดนั้นเห็นบอกว่ามีชื่อกลุ่มด้วยอะไรนะคะป้ายยามาราธอน
เราก็ซ้อมกันอยู่สวนลุมแล้วเราก็
ค่ะ
ป้ายยามาราธอนนี้มันมาจากการที่ เป็นเพื่อนๆกันแล้วก็ชักชวนกันวิ่ง ป้ายยาก็คืออาจจะชวนไปวิ่งงานนี้ที่นี่กี่โลหรือป้ายยาในการซื้อรองเท้าหลอกล่อให้ไปทานอาหารอร่อยๆหลังจากวิ่งอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเรียกกันเล่นๆว่าป้ายยานะครับมันก็จะมีทั้งอาหารการกิน
ค่ะ
การชวนกันไปวิ่งการไปพิชิตมาราธอนในเมืองต่างๆอะไรเงี้ยครับฮะ
อืมซึ่งมีโอกาสได้ไปมาหลายประเทศเลยหรือยังคะสำหรับการมาราธอน
ก็ถ้าเป็น major มาราธอนนี้มันมี
ค่ะ
6เมืองทั่วโลกก็ไปครบ
ก็ไปมาหมดแล้วก็แค่นั้น ก็แค่ไปมาแล้วก็ได้
ก็ไม่แค่ไม่ก็จริงๆไม่เคยคิดที่จะไปอย่างเงี้ยครับ
<laughs> ค่ะ คือแพรจะบอกว่ามีคนรอบตัวแพรพยายามจะได้ตั๋วเพื่อไปบอสตันมาราธอน
ฮะ ฮะฮะ
ไม่ใช่ทุกคนจะได้นะคะ
ต้องทำ time qualify
ต้องดวง ทำ qualify ด้วยแล้วมีเรื่องของดวงด้วย
ถ้า time qualify ได้ก็ไม่ต้องดวง
อ๋อโอเคงั้นแสดงว่าคนรอบตัวแพรเป็นพวก time qualify ไม่ดีก็เลยต้องดวง
ก็ถ้าดวงดีก็ไม่ต้อง time qualify
โอเค6เมืองที่ว่ามีที่ไหนบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย
คือจริงๆครั้งแรกเนี่ยไปวิ่งที่ญี่ปุ่นเรายังไม่คิดถึง World Major 4 6เมืองเลยเราวิ่งญี่ปุ่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
เมืองเขา จัดงานได้ดีนะครับแล้วก็คนจากทั่วโลกเนี่ยไปวิ่งแล้วก็ กองเชียร์เนี่ยตลอด42กิโลเลยเนี่ยเขาเชียร์ตลอดเลยอ่ะมันก็เป็นมันน่ารักมากนะครับก็เลยเกิดความคิดกับเพื่อนๆว่าเฮ้ยจริงๆเราวิ่งมาที่หนึ่งแล้วมันยังมี5แห่งนะที่เราควรจะไปวิ่งกัน แล้วก็ป้ายยากันนะครับก็ค่อยๆชวนกันไปว่าเราตั้งใจกันไปปีละ1ที่2ที่อะไรเงี้ยครับแล้วก็สัก5ปีเราก็คงจะจบละ
ค่ะ อ่า
6 major ครับ
ค่ะก็ทำจนได้จนครบ6ที่
ครับผม
ค่ะอย่างที่พี่หนึ่งบอกเมื่อกี้มันต้องมี time qualify หมายถึงว่าในระยะนี้คุณต้องวิ่งให้ถึงในเวลาไม่เกินนี้
ใช่ในรุ่นอายุนี้ผู้ชาย
ค่ะ
อายุ45จะไปวิ่งบอสตันมาราธอน qualify ต้องวิ่ง42กิโลได้ต่ำกว่า3ชั่วโมง20นาที
บอกตรงนี้ว่ายากมากๆค่ะ <laughs> คือมันไม่ใช่ว่าแบบคิดจะไปวิ่งแล้วมันก็ได้มันกว่าจะได้3ชั่วโมงเนี่ยนั่นหมายความว่าพี่หนึ่งต้องซ้อมแล้วก็เตรียมตัวร่างกาย
ฮะ
มากๆอยากให้แชร์ตารางซ้อมสำหรับการเตรียมตัวไปมาราธอนของ1วีคหน่อยได้ไหมคะ
ปกติใน1 week เนี่ยเราจะผมจะซ้อม5วันนะครับใน5วันเนี่ยมีการวิ่งแบบ
ค่ะ
tempo ก็คือการวิ่ง5โลในจังหวะที่เราเป็น pace race pace นะครับในการวิ่ง tempo แล้วก็วิ่ง interval interval ก็คือการวิ่งระยะสั้น
ค่ะ
แต่วิ่งเร็ว แล้วก็การวิ่ง long run คือการวิ่งระยะยาวแต่ไม่ต้องเร็วมากนะครับอีก2วันก็เป็น
ค่ะ
easy jog ฮะก็จะครบ5วัน
ใน1สัปดาห์ต้องซ้อม5วัน
จริงๆจริงๆ3-5วันนะครับแต่ผมเนี่ย
ค่ะ
ช่วงแรกๆเนี่ย3วัน performance จะไม่เข้มข้นเท่าไหร่แต่ถ้าเราอยาก time qualify ก็ต้อง5วัน
ค่ะ
ฮะ
ซ้อมอยู่ประมาณสักกี่เดือนก่อนที่จะไปบอสตันมาราธอน
ถ้าพื้นฐานดีๆก็4เดือนได้ครับครับ
นี่แหละมันเลยเปลี่ยนชีวิตเพราะการที่คุณจะซ้อม5วันต่อสัปดาห์ต่อเนื่อง4เดือนมันคงทำให้มันติดเป็นนิสัยในเรื่องของการชอบวิ่ง
มันเป็นนิสัยเพราะเราจะตื่นเองครับฮะจริงๆตอนแรกนี่มัน
ค่ะ สำหรับค่ะ
กิโลแรกเนี่ย มันยังง่ายกว่าการ ตื่นขึ้นมาตอนเช้าที่จะไปวิ่ง
เห็นด้วยค่ะ
เรื่องที่ยากที่สุดก็คือการจะปลุกตัวเองที่ลุกจากเตียงแล้วก็ไปวิ่งนะฮะ แล้วเรื่องที่สองก็คือ กิโลเมตรแรก ซึ่งทุกคนต้องผ่านกิโลเมตรแรกที่ ยากแสนสาหัสแล้วก็กิโลเมตรแรกอาจจะใช้เวลาสัก15นาทีอะไรเงี้ยซึ่ง
ค่ะ
มันขี้เกียจ นะ
ค่ะแต่ว่าพอผ่านมาได้กิโลต่อไป
ฮะ
ก็จะง่ายขึ้นเพราะขาชาไปหมดแล้วนะคะ
ฮะ ก็จะง่ายขึ้น
<laughs> ไม่แต่มันจะค่อยๆง่ายขึ้นจริงๆอีกนิดนึงได้ไหมได้ทราบมาว่าหลังจากได้รับเหรียญ World Marathon Major Six Star Finisher ก็คือผ่าน6
6 เหรียญครับผม
เมืองสำคัญไปแล้ว เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกี่ยวกับสุขภาพอีก มันยังไงคะแล้วเราทำยังไงแล้วรอบนี้จิตตกอีกไหม
ฮะ ก็พอเดือนเมษาเนี่ยไปวิ่งบอสตันจบก็กลับมาก็ถือว่า จบ season แล้วเราพักผ่อนเราก็วิ่งเบาๆอะไรเงี้ยนะครับแต่พอปลายเดือน5เนี่ยปรากฏว่าตื่นมามีอยู่วันหนึ่ง
ค่ะ
ตื่นเช้ามาปุ๊บกำลังจะไปทำงานเราก็รู้สึกว่า แขนข้างขวากับขาข้างขวาเนี่ยมันชาไปทั้งแขนเลย ฮะเราก็รู้สึก
แปลกๆแล้ว
แปลกแปลกแต่ก็ไม่รู้สึกอะไรมากเพราะว่าหรือเมื่อคืนเรานอนทับนะครับ จนกระทั่ง ไปหยิบขวดน้ำเราก็ยังไปทำงานน่ะขับรถไปทำงานเองจนกระทั่งไปหยิบขวดน้ำก็ตกลูกสาวยังบอกว่าเฮ้ยหยิบ iPad ยังตกเลยอะไรเงี้ย
คือหยิบอะไรก็ตก
ก็เริ่มรู้สึกแปลกแล้วจนบ่ายวันนั้นประชุมเสร็จก็บอกว่า ไปหาหมอดีกว่า
ค่ะ
เราเริ่มคือถ้าเป็นแค่มือชาก็ไม่เป็นไรก็หาหมอเหอะก็อยากหาหมอเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็ปรากฏว่าคุณหมอก็บอกว่าเฮ้ยงั้น เข้า MRI เลย คุณหมอฟังอาการแล้วก็เข้า MRI เราเสร็จเราก็นึกว่าเราจะกลับบ้านพักผ่อนอะไรเงี้ย คุณหมอก็รีบลงมาเลยบอกว่าเฮ้ยหนึ่ง นั่งนี่เลย ไม่ได้แล้วมีเรื่องแล้ว คุณต้องนอนคุณต้องเข้า ICU วันนี้เลยนะครับเพราะเลือดออกที่สมองนะครับเลือดออกที่สมอง
อืม
เกือบ3 เซนนะครับ
ค่ะ
เป็นสโตรกฮะแต่ว่าโชคดีที่เลือดมันหยุด
อื
ฮะ
ม ซึ่งคุณหมอบอกไหมคะว่ามันเกิดเพราะอะไร
มันมีหลายสาเหตุแต่ก็ไม่ได้ฟันธงว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับมันอาจจะเป็นที่เส้นเลือดมันเปราะหรือว่าอาจจะเกิดจากแรงดัน pressure ความดันเนี่ย
อืม
มันกระชากเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้บอกสาเหตุ ว่าสาเหตุมาจากอะไร
ค่ะ
นะครับ
แต่เราก็คือรักษาหายโอเคแล้ว
ฮะ
แล้วก็กลับมาวิ่งต่อ
ก็กลับมาวิ่งต่อจริงๆจริง
<laughs> เรายังวิ่งอยู่เสมอ
ๆคือระหว่างรักษาเนี่ยก็บอกคุณหมอบอกขอวิ่งได้ไหมขอเดินได้ไหมเพราะว่าผมรู้สึกว่าอยู่บ้านแล้วผม สุขภาพผมไม่ดีผมนอนไม่หลับถ้าผมได้ออกไปเดินบ้างผมอาจจะดีอะไรเงี้ย คุณหมองั้นไปเดินแล้วกัน พอไปเดินเราก็รู้สึกดีกลับบ้านนอนหลับพอเดินได้เสร็จ มันก็มีงานวิ่งที่เบอร์ลินเมื่อเดือน 6อะไรเงี้ยครับเราก็ขออนุญาตคุณหมอว่าเฮ้ยขอไปวิ่งอีกได้ไหมครับอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
คุณหมอก็บอก จะไปเลยเหรองั้นก็ต้องมาตรวจก่อนอะไรเงี้ยฮะ
อืมแต่สุดท้ายก็ไปได้
สุดท้ายก็ไป
ค่ะ สุดท้ายดีกว่านะคะอยากจะให้พี่หนึ่งฝากหน่อยละกันวันนี้เราได้รับทราบกันแล้วว่าจริงๆเนี่ยการวิ่งมันเปลี่ยนชีวิตตรงที่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะดูแลตัวเองต่อไปในระยะยาวแล้วพอเราเริ่มปุ๊บเราติดละนั่นแหละมันถึงจะทำให้เราดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องอยากจะฝากถึงใครหลายๆคนที่รับชมไลฟ์อยู่แล้วก็อยู่ตรงนี้ว่า ฉันวิ่งไม่ได้ฉันตื่นไม่ไหวฉันเจ็บขาฉันยังไม่ได้เป็นอะไรฉันเดี๋ยวฉันวิ่งวันเดียวฉันก็เบื่อแล้วฉันไม่ไหวมีอะไรอยากจะบอกไหมคะ
จริงๆให้กำลังใจครับเพราะทุกคนนักวิ่งทุกคนหรือว่า
ค่ะ
คนทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะครับไม่ว่าตัวผมหรือว่าใครก็ตามที่เริ่มวิ่งใหม่ๆกิโลแรกนี่มันยากเสมอนะครับแต่ว่าถ้าเราลองคิดว่า เราต้องดูแล สุขภาพของเราเพื่อที่เราเนี่ยสุขภาพเราดีเนี่ยเราจะได้ดูแลครอบครัวของเราดูแลคนที่เรารักนะครับเราก็ต้องดูแลสุขภาพเราก่อนนะครับ ก็ถ้าเราคิดแบบนั้นได้เนี่ยผมว่า เราก็จะ จัดเวลาหมายถึงว่าจัดลำดับความสำคัญของการออกกำลังกายมาขยับมาเป็นที่ต้นๆหน่อยแทนที่จะเป็นการทานข้าวการสังสรรค์อยู่ในช่วงต้นๆนะครับเราก็
ค่ะ ขยับขึ้นมา
วิ่ง วิ่งเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกกำลังกายเดือนหน้าค่อยเริ่มก็ได้อะไรเงี้ยเราก็อาจจะขยับพวกนั้นขึ้นมาถ้าเราจัดลำดับความสำคัญให้ขึ้นมาต้นๆแล้วเห็นว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นการ สร้าง ภูมิคุ้มกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ดีหรือทางด้าน จิตใจทางด้านอารมณ์อะไรเงี้ยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ลองดูนะคะ1กิโลแรกกับตอนตื่นยากค่ะแต่หลังจากนั้นมันจะง่ายขึ้นแพรก็รู้สึกเหมือนกันแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนไปลองดูก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันวันนี้ขอบคุณข้อคิดดีๆจากพี่หนึ่งมากๆขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้พี่หนึ่งค่ะ